ที่เราต้องการให้ลูกค้าได้มีประสบการณ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ได้มีโปรโมชั่นที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ได้ได้มีพบกับสินค้า Product Premium แล้วก็ Product คุณภาพ Product เพื่อสุขภาพด้วยจากนิวซีแลนด์ค่ะ
ค่ะ
เราจัดกันเป็นปีที่ ห้า แล้วค่ะ ก็ได้รับการตอบรับอย่างดี แล้วก็ครั้งนี้ก็จะจัดไป สิบ สาขา โดยมีโปรโมชั่นจริงๆในทุกสาขาของเราเลยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นโปรโมชั่นสุดยอดค่ะ ตั้งแต่ผลไม้สดของเราก็ราคาจะไม่ง่ายก็จะประมาณ เก้าสิบเก้า หรือไม่ก็ไม่สูงกว่านั้น แล้วก็ราคาส่วนใหญ่ก็จะลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรามี
ค่ะ
Product ผลไม้สดๆมากมายค่ะ ทั้ง แอปเปิล ก็หลายยี่ห้อ ลูกพลับอะไรต่างๆด้วยค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนคุณลูกค้าค่ะ ได้เข้ามาแวะเยี่ยม นอกจากนั้นก็มีทั้งเนื้อของจากโกต้า มีทั้งช็อกโกแลตวิเทเกอร์ มี Product มากมายค่ะ ทั้งซีเรียลอะไรต่างๆ ซึ่งก็จะเป็น Product ที่ภูมิใจนำเสนอจากนิวซีแลนด์ค่ะ จัดมาให้คุณลูกค้าทุกท่านค่ะ
ค่ะแล้วงานจะเริ่มมีเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่คะ
ค่ะ ก็จะมีไปจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเลยค่ะ แต่อีเวนต์อย่าง
ค่ะ
Festive ที่อยู่ตรงนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงของมิถุนายนนี้ แต่โปรโมชั่นแล้วก็สินค้าที่เรียกว่านำเสนอทั้งสื่อออกทุก Big C Plus App ด้วย หรือทั้งสาขาทั่วประเทศก็จะมีถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ
ได้ค่ะค่ะขอบคุณมีเพิ่มอีกแล้วเร็วคุณค่ะ
เรียบร้อยแล้วขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณ
แบบทางการนะคะ Now I think we're ready for the final shot of Big C with your right hand. Thank you very much. Please on the right hand. Three, two, one.